คุณกำลังวางแผนย้ายเข้าบ้านใหม่อยู่ใช่ไหม วันนี้เรามีฤกษ์ดีในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาฝากกันค่ะ วันแนะนำที่เหมาะสำหรับย้ายบ้าน คือวันที่ ห้า สิบเอ็ด สิบหก ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบเก้า มิถุนายนค่ะ เลือกเวลาช่วงเช้าตรู่ถึงก่อนเที่ยงจะดีที่สุด แต่อย่าลืมตรวจสอบวันกาลกิณีส่วนตัวด้วยนะคะ เช่น คนเกิดวันอาทิตย์ ไม่ควรย้ายวันศุกร์ คนเกิดวันจันทร์ หลีกเลี่ยงวันอาทิตย์ แบบนี้มีเพียงหนึ่งวันที่ควรหลีกเลี่ยงเท่านั้นค่ะ ส่วนวันอื่นยังใช้ได้ตามปกติ ย้ายบ้านทั้งที อย่าลืมทำบุญบ้าน ถวายสังฆทาน เพื่อเสริมสิริมงคลให้ชีวิตราบรื่นนะคะ อยากเฮงอยากปัง เริ่มต้นที่ฤกษ์ดีค่ะติดตาม LuckyTimeStudio ไว้นะคะ มีเคล็ดลับดีๆ อีกเพียบ